สิ่งที่จะพูดหลังจากนี้นะคะ ก็ ต้องบอกก่อนว่า ไม่ได้มีสคริปต์แต่อย่างใดนะคะ ไม่ได้ถามครูด้วยว่ามีเวลาให้กี่นาที ตื้นตันมากๆค่ะ จริงๆตอนแรกคิดว่าจะไม่ร้องไห้นะคะ เพราะว่า ตอนซ้อม ร้องไปเยอะแล้ว โอเค กว่าจะมาเป็นอิงฟ้าที่ยืนอยู่บนเวทีนี้นะคะ จริงๆคือ สตอรี่ที่จะต้องขอบคุณผู้ที่มีพระคุณมีเยอะมากๆจริงๆ ถ้าหากว่า สิ่งที่จะพูดหลังจากนี้นะคะ ตกหล่นใครไปต้องขออภัยจริงๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนเลยนะคะ ที่ทำให้ฟ้ามีความกล้า ที่จะประกวดนางงาม จากคนที่เรารู้สึกว่าเรา ไม่เหมาะสมที่จะเป็นแบบอย่าง หรือว่าจะเป็นนางงามได้ ขอบคุณ พี่เลี้ยงนะคะ ที่ เริ่มสร้างอะไรหลายๆอย่างมาด้วยกัน นะคะ แล้วก็ จุดเริ่มต้นของอิงฟ้ามหานครนะคะ ต้องขอบคุณพี่แอมนะคะ พีดีกรุงเทพมหานคร ที่ ทำให้มีอิงฟ้ามหานครเกิดขึ้น และต่อมานะคะ ก็ ต้องขอบคุณบอสณวัฒน์นะคะ แล้วก็ขอบคุณมัมมี่เทเรซ่า ขอบคุณทีมงาน Miss Grand ทุกคนที่ ทำให้มีอิงฟ้ามหาชนในวันนี้ ขอบคุณที่มองเห็น อะไรหลายๆอย่างที่
จับใส่
วันนี้ปีที่แล้วหลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็น
อยากฟังพักอยู่ทำไมเงียบแบบนี้ พี่ฟ้าน่ารักชอบ
แอบไปเห็นนะคะ ตอนที่ ได้ตำแหน่ง มีคลิปที่เป็นเสียงหู แต่ก็ต้องขอบคุณสำหรับ หลายๆคนที่ ไม่ได้ยอมรับในวันนั้นทำให้ฟ้ามีแรงผลักดันที่จะ พัฒนาตัวเองให้ทุกคน รู้สึกแล้วก็ สัมผัสได้ว่า ENGFA WARAHA นี่แหละคือคนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับ Miss Grand Thailand 2022 ค่ะ ต้องขอบคุณทุกดราม่าทุกคำติทุกคำชม ฟ้าจะไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องพัฒนาอะไรบ้างถ้าหากว่าฟ้าไม่เจอสิ่งเหล่านี้ ไม่เคยโกรธจริงๆจังๆเวลาที่เราเห็น ข่าวดราม่าหรือว่าดราม่าต่างๆในกลุ่มนางงาม ไม่เคยโกรธจริงๆจากใจนะคะเพราะเรารู้สึกว่า มันยิ่งทำให้ฟ้าอยากพิสูจน์ตัวเองและการเวลาตลอดระยะเวลา1ปีก็ทำให้ฟ้ามีวันนี้ ขอบคุณดราม่าทุกๆ5ทุ่มนะคะ ช่วงประกวด5ทุ่มจริงๆค่ะ ต่อไปที่อยากจะขอบคุณนะคะก็คือ ขอบคุณพี่ซัน พี่เลี้ยงอีกหนึ่งคนที่สู้อะไรด้วยกันมาหลายๆอย่างนะคะ ขอบคุณห้องเสื้อที่คอยตัดชุดให้นะคะมีหลากหลายมากๆเลยขอบคุณพี่เบสแบนาลินนะคะ ที่ เป็นดีไซเนอร์ที่ตัดชุดให้ พี่ฟ้า ตั้งแต่รอบของกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็วันนี้เป็นผู้ที่ตัดชุดให้ในวันอำลาตำแหน่ง มีขี้มูกหรือเปล่า มีค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่อ๋องด้วยนะคะที่ตัดชุดรอบวัน final ให้สำหรับรอบ Miss Grand International นะคะ ขอบคุณพี่อันคุนิยะขอบคุณอีกหลายๆแบรนด์นะคะ JL Gallet Design หลายแบรนด์มากๆจริงๆถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะคะไปดูหน้า IG ได้นะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือครอบครัวขอบคุณพี่สาวขอบคุณป้าแดดนะคะขอบคุณคุณแม่ แล้วก็ ขอบคุณหลวงพ่อค่ะ ไม่รู้ว่า
แล้วทำไมไม่ช็อต
จะยังได้ยินหรือเปล่า
ว้าว
แต่เชื่อว่านี่คือสิ่งที่เขาน่าจะภูมิใจที่สุดเสียดายที่วันนี้เขาไม่ได้อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ อีกหนึ่งสิ่งที่ฟ้าได้รับจาก Miss Grand ก็คือขอบคุณบอสณวัฒน์ที่เป็นเหมือนพ่ออีกหนึ่งคนนะคะ ที่เรียกป๊าป๊าก็คือรู้สึกจริงๆนะคะที่คอยเรียก แล้วก็ อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนค่ะ ที่ ตอนช่วงที่ฟ้าประกวดนะคะ Miss Grand Thailand บอกตรงๆว่ามีช่วงหนึ่งที่ โทรบอกพี่ซันว่าขึ้นมาช่วยเก็บของหน่อย เพราะว่าไปต่อไม่ไหว แต่ก็จะมีอีกหนึ่งกำลังใจที่ ทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องทำให้ได้พิสูจน์ให้ได้จากแรง support จากกำลังใจจากแฟนคลับทุกๆคน ขอบคุณแฟนคลับในด้อมนอกด้อมนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่รวมตัวกันเปิดด้อม ต่างๆ ที่ทำให้มีแรง support ตั้งแต่ได้มงจนถึงตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะได้เป็นพรีเซนเตอร์อะไร ไม่ว่าจะทำงานอะไร คือทุกคนพร้อมที่จะช่วยกัน support ทุกอย่าง ไหนจะเรื่องของการเทรนทวิตหรือว่าการสนับสนุนต่างๆ ที่ไม่เคยขาดมือเลยจริงๆ ขอบคุณจากใจจริงๆ อยากให้รู้ว่า พวกคุณคือหนึ่งกำลังใจสำคัญที่ทำให้ฟ้ามีวันนี้จริงๆค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณมิตรภาพนะคะที่ Miss Grand ทำให้ ฟ้ารู้สึกอบอุ่น รู้สึกได้เป็นพี่สาว หรือว่าแม่ทัพที่ใครหลายๆคน พูดถึง รู้สึกว่าตัวเองมีครอบครัวที่ ยิ่งใหญ่มากขึ้นนะคะ ตัวฟ้าเองยืนยันว่า หลังจากนี้ ไม่ว่าใครจะได้ตำแหน่ง Miss Grand Thailand 2023 ไป คุณอาจจะเจอดราม่าไม่มากก็น้อย แต่ขอให้คุณเชื่อว่ามงกุฎจะเลือกคนจริงๆนะคะ ใช้ระยะเวลา1ปี ในการพิสูจน์ตัวเองให้ได้ ว่าเราคือคนที่เหมาะสมแล้วจริงๆ และตัวพี่ฟ้าเองก็ขออนุญาตแทนตัวเองว่าพี่ฟ้านะคะ และตัวพี่ฟ้าเองก็รอต้อนรับน้องๆคนใหม่เข้ามา พร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็เดินไปด้วยกัน แล้วก็ ขอบคุณตัวเองค่ะ ขอบคุณตัวเองที่สู้จริงๆค่ะ หลายครั้งที่ยอมรับว่าท้อแท้ เหนื่อยใจ แล้วก็อยากยอมแพ้ ขอบคุณ ที่มีแรงสู้ และมีสติ ที่จะกลับมาเดินหน้าต่อ หลากหลายปัญหาที่เข้ามาพิสูจน์ให้ฟ้าเห็นว่าทุกอย่างไม่ว่าเราจะสุขหรือว่าเราจะทุกข์มันจะผ่านไปเสมอค่ะ บอกตรงๆว่า1ปีกับนางงามร้อยดราม่า ไม่เกินจริงค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็คือ เป็นดราม่าง่ายมาก โดนคนว่าง่ายมาก โดนคนด่าง่ายมากๆจริงๆ หรือว่าเป็นสนามอารมณ์ก็ว่าได้ แต่ก็ขอบคุณตัวเองที่ สามารถที่จะปล่อยวางหลายๆอย่าง ทำให้ตัวเองเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆคนหนึ่ง เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะอยากรู้แล้วว่า Miss Grand Thailand 2023 คนต่อไปคือใคร ก็ จะขอทิ้งท้ายไว้ด้วย เพลงนี้ค่ะ สักนิดหนึ่งเพราะรู้สึกว่า เป็นตัวของฟ้ามากๆ จากคนที่คิดว่า นักร้องก็คือนักร้องไม่สามารถที่จะไปเป็นอะไรได้มากมาย แต่วันนี้ฟ้าพิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าคุณจะเป็นนักร้อง ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพไหน ถ้าคุณมีความตั้งใจ คุณมีความพยายาม คุณมีความมั่นใจ คุณก็สามารถที่จะทำอะไรหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกัน
ทำ แต่เขาไม่
ขอบคุณค่ะ เมื่อสุริยนต์ ยังสนธยา จะกลับบ้านนะ ตอนชื่อเสียง จะกลับบ้านนะ ตอนชื่อเสียงเริ่มมี จะยากจะจน อดจะทนเต็มที่ นางงามบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟนเนอแฟน
Little faith is all I have.